อยากมีเงินมีทอง มีกินมีใช้ ก่อนเข้าบ้านให้แตะขอบธรณีประตูบ้าน แล้วสวดคาถาบูชา และอธิษฐานขอพร ก่อนสวด ให้ว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ริติริติ มิติ จุติ ธรณีปริตตะ สมุหติ สมุหตา สมุหเสมา สมุหนายะ เอวังเอหิ ริติริติ มิติ จุติ ธรณีปริตตะ สมุหติ สมุหตา สมุหเสมา สมุหนายะ เอวังเอหิ ริติริติ มิติ จุติ ธรณีปริตตะ สมุหติ สมุหตา สมุหเสมา สมุหนายะ เอวังเอหิ ริติริติ มิติ จุติ ธรณีปริตตะ สมุหติ สมุหตา สมุหเสมา สมุหนายะ เอวังเอหิ ริติริติ มิติ จุติ ธรณีปริตตะ สมุหติ สมุหตา สมุหเสมา สมุหนายะ เอวังเอหิ ริติริติ มิติ จุติ ธรณีปริตตะ สมุหติ สมุหตา สมุหเสมา สมุหนายะ เอวังเอหิ ริติริติ มิติ จุติ ธรณีปริตตะ สมุหติ สมุหตา สมุหเสมา สมุหนายะ เอวังเอหิ ริติริติ มิตติ จุติ ธรณีปริตตา สมุหติ สมุหตา สมุหเสมา สมุหนายะ เอวังเอหิ ริติริติ มิตติ จุติ ธรณีปริตตา สมุหติ สมุหตา สมุหเสมา สมุหนายะ เอวังเอหิ